การแข่งขันเฮลเและ เชิญรับชมและสัมผัสบรรยากาศเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยรักรีโว่ไทยลีกระหว่าง ชมเกมการแข่งขันนะครับขอความร่วม
เฮ้ยช่วยกันบอลเสียไม่เป็นไรเอาลงมาช่วยกันเนอะเล่นช่วยกันเยอะเอาไปหนึ่งสองสาม
เด็กน้อย
เช็คเล่น
25 อาเมนโต ยูเน
ช่วยแทนพี่
ไม่ได้ทีมชุดเดิมแล้วหมายถึงว่าตัวผู้เล่นที่เขามี กองหน้า3ตัวที่เป็นจุดแข็งของทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลูกคอสที่มีแรกที่มีแค่ ศูนย์หน้าตัวใหญ่ตัวเดียวตอนนี้กลายเป็น3คนแล้วนะครับทั้งมันสูงใหญ่หมดแล้วก็สามารถทำลูกโหม่งได้ดีแล้วก็ เกมรุกค่อนข้างอันตรายในเกมโต้กลับด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการมาเยือนถือว่าหนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ด้วย การขาดหายตัวผู้เล่นบางคนไปทำให้สภาพทีมมันค่อนข้างระมัดระวังพอสมควรในการเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กก็ทำได้ดีในครึ่งแรกตามแท็กติกตาม วิธีการที่เราพยายามสร้างมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าพื้นที่ใดสุดท้ายที่ไปถึงแล้วมันไม่สามารถ เพิ่มตัวเข้าไปในบล็อกแล้วก็ มี choice ให้เลือกในการเข้าทำจังหวะที่เราหลุดไปแล้วอะไรเงี้ยหลายๆครั้งในแท็กติกที่เราวางไว้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ position การยืนของนักเตะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เรา fix ไว้ตอนพื้นที่ใดสุดท้ายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ choice ในการเลือกการเล่น มันมีน้อยอะไรเงี้ยครับด้วย แต่ว่าเด็กก็พยายามทำตามแท็กติกซึ่งก็จะเห็นว่าครึ่งแรกหนองบัวแทบจะ หาโอกาสขึ้นมาทำประตูเราจะแจ้งแทบไม่มีซึ่งเราก็ป้องกันตรงนี้ได้ดีพอสมควรกับจุดแข็งของเขาซึ่งลูกกลางอากาศลูกคอสลูกอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ดีในครึ่งแรกพอครึ่งหลังก็อาจจะด้วยสภาพร่างกายอาจจะด้วยแรงแล้วก็สมาธิในเรื่องของวินัยในตัวผู้เล่นมันอาจจะขาดหายไปทำให้หนองบัวเปิดเกมรุกได้เยอะขึ้นแล้วก็สร้างความอันตรายได้มากขึ้น นะแล้วก็มาได้จุดโทษซึ่งก็โอเคครับก็ น้องที่พยายาม อะไรวางเกมมาอะไรเงี้ย ก็ต้องไปแก้ไขกันใหม่ครับเพราะว่า เกมรุกเราอาจจะ ยังไม่ได้ทำประตูไม่ได้เลยในเลข2ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
ผลงานเลขสองต่างจากเลขแรกมากเปิดเลขสองมาในลีกเนี่ยสามนัดเนี่ย
ครับ ครับ
ยังผลงานยังลุ่มๆดอนๆอยู่ตรงเนี้ยมันจุดตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างครับ
คือเราคุยกันมาตั้งแต่เริ่มแล้วเรารู้ปัญหาตั้งแต่แล้วเราคือคุยไป2เกมแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเป็นแบบแก้ตัวอีกก็คือ การเตรียมทีมในสภาพก็ไม่พร้อมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวหลัก4ตัวไปทีมชาติแล้วกลับมาด้วยสภาพไม่พร้อมแล้วก็เปิดลีกพอดีแล้วก็ การรวมทีมหรือการเตรียมซ้อมมันทำให้ความสมบูรณ์ของการเตรียมทีมมันขาดหายไปแล้วก็พอมาลงเล่นก็จะมีคนนั้นไม่ได้เล่นตัวผู้เล่นไม่พร้อมขาดหายไปทุกๆเกมเลยอะไรเงี้ยมันทำให้แบบอย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ balance ของทีมมันต้องสมดุล 100% อะไรเงี้ยแต่ละเกมเงี้ยงั้นการขาดหายไปทีละ 2-3 ตำแหน่งมันก็ทำให้เรามีปัญหาเหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างแหละแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นทีมลุ้นแชมป์ที่จะต้อง เอาผลการแข่งขัน 100% ทุกนัดให้ชนะให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าบางที วางเกมไปด้วยจุดบกพร่องที่เรามีกับตัวผู้เล่นแล้วมันโอเคก็ พยายามทำให้ความสมดุลทีมกลับมาแล้วก็รอตัวผู้เล่นกลับมาอย่างที่เราจะ เอา ความเชื่อมั่นที่กลับมาก็คือต้อง ทำให้เกิด3แต้มให้ได้ ให้เกิดความเชื่อมั่นให้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้อง อาจจะให้นักเตะได้รีแลกซ์มากขึ้น กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
และการทำงานครับ โค้ชแบงค์ครับโค้ชบางครับพูดถึงวันนี้นะครับ ล้มยักษ์อีกหนึ่งทีมเก็บ3แต้มในเล้าไก่ไอโซวิทยาสเตเดียมครับ
ก็ถือว่าวันนี้ ผลที่ชนะก็ถือว่า โอเคแต่ว่า เรื่องเกมในครึ่งแรกค่อนข้างจะเสียสมาธิเยอะแล้วก็ เรา เล่นเกมในครึ่งแรกไม่ค่อนข้างที่จะไม่ต่อบอลกัน ยังรักษามาตรฐานตัวเองยังไม่ได้นะครับก่อนถ้าเทียบกับก่อนเกมที่ผ่านมาในเลข2เราควรจะรักษามาตรฐานได้ รักษามาตรฐานได้ดีกว่านี้
มองว่าครึ่งหลังกลับมาบุกมากกว่าครึ่งแรกเนี่ยมีการพูดคุยกับนักเตะยังไงบ้างครับในการ
ก็แน่นอนครับต้องเน้นในเรื่อง ต้องเน้นใน เรื่อง สมาธิให้มากขึ้นนะครับเพราะครึ่งแรกเนี่ยเขาค่อนข้างจะเสียสมาธิทั้งทีมเลยวันนี้ต้องยอมรับว่าทั้งทีมเลยในครึ่งแรก เอาเจ้าโบ๊ทขึ้นไปเล่นริมเส้นเพื่อจะกดดันในแดนสามให้ได้มากที่สุดครับ
เป้าหมายยังทุกถ้วยไหมครับสำหรับหนองบัวพิชญ
ก็แน่นอนครับเมื่อไหร่ที่ยังมีเส้นทางอยู่ก็พยายามจะ มีลุ้นทุกถ้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในลีกเราเองก็พยายามจะ เก็บแต้มพยายามจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับ
นัดหน้าบุกไปเยือน โปลิศเทโรครับ
ก็แน่นอนครับเราเองก็เตรียมพร้อมเพราะว่า เราเปิดมาในเดือนหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเล่นหลายแมตช์ครับเล่น5แมตช์ใน2สัปดาห์ค่อนข้างจะหนักอยู่แต่ว่าก็พยายามรักษาร่างกายของนักเตะ ให้เขาเฟรชมากที่สุดนะครับ
ฝากไว้ถึงแฟนบอลพญาไก่ชนหน่อยครับโอ้วันนี้เข้ามาเยอะมาก
ก็ขอขอบพระคุณแฟนบอลนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมในสนามแล้วก็ที่ เชียร์อยู่ทางบ้านนะครับก็วันนี้ก็ถือว่ามอบความสุขให้กับแฟนบอลทุกท่านนะครับผม
นี่ครับขอบคุณมาก
โอเคครับ
ครับ